ทำงานตาม story ได้หมดเลยทุกคน frame rate ที่ทำได้ก็อยู่มัน130 เฟรมลื่นไหล นี่เขาเรียกว่ายิงกาดยิงกาด2ยอดตุ้มนี่ เหมือนมันจะได้ยินเสียงเดินว่ะ จะบรรยากาศนะครับดูแสงเงาต่างๆดูดิดู น้ำสะท้อน อู้ แรงแรงเอาแล้วเป็นอะไรไฟไหม้ไปเนี่ยมาต่อกับ FiveM กันเลยครับโอ้เดี๋ยวนี่กราฟิกเราปรับ Very High เลยนะครับแรงอยู่แล้ว Very High Full HD จะเล่น 2K ก็ได้เช่นกันนะครับนี่กำลังนัวๆเลยเอ้ยทำไมคนเยอะจังวะเนี่ย นี่ ทำงานตาม story ได้หมดเลยทุกคน frame rate ที่ทำได้ก็อยู่มัน130 เฟรมแต่ถ้าแบบอยู่โล่งๆก็ประมาณ160ถึง180 เฟรมเลยนะครับนี่ จกไม้เลยกูจกไม้เลยโอ๊ย โอ้โหเพิ่งจกไม้ เกินไปป่ะ เอาละเดี๋ยวมันลองอีกกันอีกรอบหนึ่ง ไหนไอเวนไหนไอเวนไหน หมกโม่งใช่ปะฮะ ต้องลุมเด็กเนี่ย เฮ้ยไม่โดนว่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลุมมันลุมมันลุมมัน นี่ เอามันเอามันเอามัน เอามันไอหัวเขียวเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย ลบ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 เอาให้มันตายดิ เอาให้มันตายดิ โอ๊ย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 ตาย โอ้ยเฮ้ยมันตายแล้ว นอนหลับแล้วเรา เดี๋ยวเราไป วิ่งดูเชิงแถวนู้นบ้างดีกว่า นี่นะเห็นไหม130 เฟรมครับ100 เฟรม up อยู่แล้วนี่ เล่นลื่นๆเลยครับ นี่แต่งตัว นี่ตรงนี้มองไปเจอพวกอาคารคนเยอะหน่อยก็เหลือประมาณ100 เฟรมต้นๆนะครับปกติ ตามนี้เลยครับเล่นได้สบายหายโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ลบไปดิจิตอล โอ้กดตัว S ไม่เจอ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันบ้างครับ FiveM นี่คือเล่นได้ สบายหายห่วงแน่นอน นี่นัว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 เราก็มาเล่นเกม Call of Duty Warzone เลยนะครับปรับ Full HD Quality ปรับสุด Extreme DLSS ปรับในโหมด Balance นะครับ frame rate ที่ทำได้ครับหลักร้อยเฟรม CPU 4 Core 8 Thread กับ i3 72 ครับใช้งานประมาณ 80% ถือว่า ยังเพียงพอนะครับผม4 Core 8 Thread การ์ดจอก็รันประมาณ 70% นะครับก็ถือว่า จับคู่กันได้ ดีเลยทีเดียวนะครับไม่ขวดนะครับ ลองยิงก่อน โอ้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายต้องรีบยิง อ่ะเดี๋ยวมาลองปรับ 2K กันบ้างครับผม ว่า 2K เนี่ย ตัว CPU สามารถ read การ์ดจอได้เต็มที่ไหม นี่ครับปรับ 2K แล้วโอ้โหภาพคมขึ้นเยอะครับ การ์ดจอก็รันเต็มที่ครับผม 99% มุมซ้ายนะครับ frame rate ที่ทำได้ก็ยังอยู่ประมาณ 100 เฟรม ถือว่า เป็นจับคู่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับใครที่แบบ อยากเน้นการ์ดจอ เน้น frame rate สูงๆนะครับ จับคู่กับ i3 ตัวนี้ก็สามารถ เข้าคู่กันได้อย่างดีเลยครับเล่น 2K ปรับ DLSS Balance ถือว่าไม่แย่นะครับ เฮ้ย โอ้ยตก
Target down. Marking the rest of them.
อะไรวะ
You have reinforcements inbound.
อ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมกับ Warzone เล่นได้สบายครับ ลื่นไหล นี่เขาเรียกว่ายิงกาดยิงกาด โอ๊ย มาต่อเกมฮอกวอตส์กันเลยนะครับปรับ Ultra นี่ DLSS ปรับในโหมด balance นะแล้วก็เปิด Ray Tracing แสงเงาสวยสมจริงมากที่สุดนะครับนี่ DLSS ก็ตามนี้เลยนะครับเปิด Frame Generation ด้วยนะเปิดปุ๊บบอกเลยว่า frame rate เนี่ยสูง 20-50 เฟรมเลยนะครับจะเปิดได้เฉพาะการ์ดจอ 4,000 ซีรีส์เท่านั้นนะครับอันนี้คือได้เปรียบมากๆเลยเกมไหนที่รองรับ frame gen เนี่ยตัวการ์ดจอ 4,000 ซีรีส์เนี่ยคือ frame rate เนี่ยสูงมากนะครับไป เดี๋ยวเราไปดูผล test ครับ นี่เป็นไง100 เฟรม โอ้โห โผล่มาก็ตัวนี้เลยเหรอวะ โหดเกินไป แล้วนี่ ต้องเอาให้มึนต้องเอาให้มึน บล็อก นี่ครับผมจังหวะบวก บอกเลยว่า การ์ดจอ อุ้ยหลบ 3,000 ซีรีส์เนี่ยถ้าปรับแบบเนี้ย ไม่สู้เลยนะครับ frame rate ไม่ถึง90นะ เนี่ยถ้าใครจะไปเล่นเกมพวกฮอกวอตส์อะไรพวกนี้นะ แนะนำการ์ดจอ 4,000 ซีรีส์ครับผม ปึ๊บ นี่แน่มา เก็บเดี๋ยวจะเปิด ulti ใส่ ลบ จริงๆเราสามารถ หลบดิจิตอล หลบซ้ายหลบขวา หน้าสั่นไป โอ๊ยลบ ลบ ulti โอ้โหพลังแทบไม่ลดว่ะ ถังน้ำมัน ตายไหมตายไหม ไม่ตายไม่ตายอ่ะโอเคผมเดี๋ยวเราจะมา ปิดจ็อบกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะสวนนะครับผมเดี๋ยวเราจะสวนอ่ะ 1 2ยอดตุ้ม นี่ เป็นไงบอกเลยว่าเล่นได้ ชิวๆต่อเกม PUBG กันเลยนะครับปรับ Ultra Full HD Frame rate ที่ทำได้ครับก็อยู่ประมาณ130เฟรม160เฟรม เล่นลื่นไหลนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สอดแนมสอดแนมเอาหยุดวิ่งก่อนหยุดวิ่งก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย นี่นะ เป็นไง100เฟรม up ครับผม ลองปรับ very low กันดูบ้างครับ เนียนเลยนะเราอ่ะเนียนเลยนะ แกงโอ้ยโอ้ย เดินบ่อยไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราอยู่นี่ นี่ very low ก็อยู่ประมาณ100 ถึง 200เฟรมเลยนะบางช่วงบางตอน เฮ้ยเฉียดนิดเดียว เฉียดนิดเดียวอ่ะมาลอง 2K กันบ้างดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยวเราจัด 2K Ultra เลยเดี๋ยวไหมเนี่ยอ่ะตอนนี้เป็น 2K Very Low อยู่นะครับก็อยู่ประมาณ 160-170 เฟรม ต่อมาครับลอง Ultra ดู ปั๊บ เดี๋ยวขอบตรงนี้มันจะดูสวยขึ้นนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมาแล้ว นะครับการ์ดจอก็รันเต็มที่ครับผม 100% CPU สามารถรีดประสิทธิภาพได้เต็มที่ครับ เหมือนมันจะได้ยินเสียงเดินว่ะ จะเอ <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้เลย PUBG ก็เล่นได้สบายมาต่อเกม Cyberpunk ครับผมปรับ Frame Gen On นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็คือปรับสุดเลยนะครับ นี่ ปรับสุด Ultra นะครับเปิด Ray Tracing ด้วยนี่เป็นไงสวยงามสมจริง การ์ดจอ 3060 ปรับขนาดนี้ไม่ได้นะบอกเลยว่าหน่วงนะครับแต่ 4060 ได้เปรียบครับผมมี Frame Gen กับ DLSS นะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าเกมไหนที่เพื่อนเล่นเนี่ยรองรับ Frame Gen นะครับบอกเลยว่าลื่นไหลหัวแตกแน่นอนนะครับแล้วก็ภาพสวยงามอีกด้วย อ่ะเดี๋ยวเราดู frame rate ที่ทำได้ครับ นี่ครับ90เฟรมโห เล่นลื่นไหล โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิด ว่าจะบวกซะหน่อยเดี๋ยว ปึ๊บ นี่นะเดินออกมาดูบรรยากาศนะครับดูแสงเงาต่างๆดูดิดูน้ำสะท้อนตึกรามบ้านช่องโอ้โหแล้วดูการ์ดจอครับผมทำงานเต็มที่เลยครับ คุ้มๆครับผม CPU ใช้งาน 60-70% นะบอกเลยว่า i3 72 เนี่ย ยังแรงอยู่ครับจับคู่กับการ์ดจอ 4060 ได้สบาย อ่ะจกอาวุธขึ้นมา เดี๋ยวเราจะทำท่า บวกซะหน่อย เนียนเนียนเนียน นี่ เฮ้ยมันตายได้เหรอวะ นี่โอ้โห ยิงจนหัวตายเหรอวะเนี่ย โอ้ โหแรงแรงเอาแล้วเป็นอะไรไฟไหม้ไหมเนี่ย โดนอะไรวะ โดนอะไรวะเนี่ย overheat เฉย เอา เป็นอะไรวะ โอ้เพิ่งรู้ว่า ปืนนี้มัน ยิงแล้วโดนหัวนี่ตายเลยวะโอ้ยแล้วแบบส่องทะลุได้เหรอเนี่ย อุ้ยระเบิดระเบิดเฮ้ย reload reload โอ้ยเดี๋ยว overheat overheat อย่าง overheat วะ ไปไงบอกเลยว่าเล่นโคตรมันครับทุกคน โอ้โห โอ้ยโอ้ยตายตายตาย แล้วโอ้ไฟลวกเป็นไรวะเนี่ย เดี๋ยว กดผิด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  โอ้โหระเบิดแรงด้วย อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้เลยครับทุกคน